คันว่าบ่อยากมาก็สิให้ไปหาก็
ไป
ลูกไปนะว่าซั่นซะอยากไปหั้นแหละ
ไปบ่ คิดฮอดเพิ่นเนาะ
ว้ายพ่อแม่เนาะ
เออ
<laughs> ผู้เพิ่นให้กำเนิดน่ะนะคิดฮอด
บ่ตีเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
เราก็คันว่าแม่เพิ่นเห็นเนาะหรือว่าแม่เจ้าชื่อจั่งใดแม่ อันเอื้อย
ชื่อซี
ชื่อซี
ชื่อนางซี
อายุเพิ่นจักปีแล้ว
บ่รู้นะ
ดอกเว้าแล้วก็น้องเพิ่นก็น้ำตาไหล
เนาะบ่ตีเพิ่น
เพราะว่าแม่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ามื้อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้มา บ้านตีนใต้เนาะ ก็คือมาหาทาง น้องพจนาเพิ่น ก็คือในมื้อนั้นสาวเหมยก็ได้มาถ่ายกับเอื้อยบุญตาเนาะก็ค่ำแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้ก็ว่าสิมาหาเพิ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะหลังจากที่เพิ่นเปิดใจแล้วก็มี
ว่าสิบอกเจ้าแล้วมื้อนั้นว่าอ้ามาฟังมีแต่เสียงแม่บัว
หนุ่มๆเข้ามาหาเพิ่นแล้วบ่เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่มันดูหากัน
จั่งใดก็เข้าไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะ มื้อนี้ก็มากับ เอื้อยบุญตาแล้วก็เอื้อยบัวเพิ่น แล้วก็สิเข้าพร้อมกันเลย <laughs> ก็คือเพิ่นก็เว้ากันน้องๆแหน่งอยู่เนาะจั่งใดก็เข้าไปหาเพิ่นเลย
โดยสบายดีพี่น้อง
<laughs> ทางเพิ่นก็จักเพิ่นเว้าอันอีสังอึกกระทึกอยู่
เว้าเรื่องไม้ดูดกันพี่น้องเอ้ย
อ้าวจั่งใด
แบบไม้ของข่อยเนาะแบบเราบ่ปิดเด้มันแม่นบลูทูธนี่มันเชื่อมใส่กัน
แม่น ก็เลยเข้าของเพิ่น โอ
เสียงโทรศัพท์ข่อยนี่สิมีเสียงสาวบัว
้
<laughs> ถ้าของสาวบัวจะมีแต่เสียงข่อยสินะ
ก็ อ๋อก็ดีแต่ข้อยบ่มีเนาะก็เลยบ่มีเสียงไผ
แม่น แม่นแม่นอันที่นี้ก็เลยว่าอ่ะสบายดีคนละเทื่อ
อ๋อโอเคเนาะ
แต่ว่าเวลาเข้าไปหากันเว้าได้
แม่นลมกันได้เนาะแต่ว่าสบายดีแต่คนละเทื่อโอเค
แม่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จักบ่ฮู้นะ
<laughs> จั่งใดก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นเข้าไปหาเพิ่นแม่นแม่นไปพี่น้องสบายดี
ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ เราก็ ไป โดยสบายดี
สาวบัวคำโดย
โดยสบายดีสาวบัวคำ มากับ
น้องเมยพี่น้องเอ้ยจ้าสบาย
โดยสบายดีเนาะ
มื้อนี้เจ้าพาข่อยมาเฮือนไผมื้อนี้
ดี น้องพจนาพี่น้องเอ้ย
อุ๊ย
อุ้ยคุณน้องโฆษณา
แม่น
พดบ่
พจนา
บ่
มาผ่านจะเทื่อแล้ว
พดเด้
เทื่อหนึ่งอันนี้ก็เทื่อที่สองก็ได้ยินข่าวเพิ่นสิไปไทยนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปหรือบ่หรือแนวใด
โอ้ย
แม่น
เพราะว่าว่านเราก็บ่ได้มามีเวลาเนาะ
เราว่าแต่มื้อซืนนั้นเนาะก็เป็นเวลาค่ำแล้วมื้อนั้นเนาะ 5 โมง6 โมง
โดย แม่นก็ น้องเพิ่นก็แจ้งอยู่ว่าสิไปทำงาน
แม่น
เห็นว่าเอาเงินเฒ่าแก่เพิ่นส่งมาให้หยังซี้เนาะ
แม่นเพราะว่าทาง
หั้นนะ
ทางน้องเพิ่นเป็นแม่ฮ้างบ่
น้องเพิ่นก็
แม่นแม่ฮ้างแต่แม่ฮ้าง แบบว่าก็
อยู่นำกันอยู่กินนำกัน 2 เดือนแม่นแม่น
ความผิดพลาด อยู่ 2 เดือนหนึ่งสาวบัว
2 เดือนเพิ่นว่า
โดย
ก็เลยเลิกรากัน
ก็ถือว่าฮ้างเนาะ
2-3 ปีก็ว่า ความผิดคือ
แม่น คือกันบ่
ความผิดพลาดบ่
บ่มันอัน <laughs>
ไปจ้ะไปหาทาง
โอ้ยเว้าไปอันนี้ก็เรือนเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยบุญตา
พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปหรือบ่เลยอันนี้เฮือนเอื้อยเพิ่น
ถือว่ายังบ่ได้ก่อขึ้นเบิดนี่เนาะ
แม่นนี่เฮือนเอื้อยเพิ่นเราก็สิได้เข้า
แม่น
ให้เฮือนน้อง
เรือนน้องเพิ่น
น้องก็อยู่นำเอื้อยหรือนำแม่แหละแต่เราก็ยังบ่ฮู้ละเอียดปานใดนะเพราะว่ามามื้อนั้นมันค่ำเนาะ
เนาะ พู้นน่ะอ้าพู้ ไผซะอันนี้
เอาไผซะนี่ลูกสบายดีลูก สบายดีนะแม่แม่ยังอันนี้แม่ยัง
เออเรากำลังลงมาเด้อเฮ้ย
แม่ยังลูกอมเจ้านั่น
อ่ะสบายดีน้องล่ะสบายดีลูก
อีหยังลูก
กะเฮาสบายดีจ้ะบ่ติเพิ่นอ่ะขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อเออ
อ้าวเพิ่นบ่เคยเนาะ อ่ะขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ มื้อนี้มาไก่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดยน้องน้อยสบายดีลูก
สบายดีบ่ได้นั่งดี
สบายดีเด้อเด้
ไปนั่งดีนะ
อืม
ใช้สาน้องพจนาน้องล่ะ
เออเพิ่นลงไปกรุงเทพไปได้
ฮะ
มีหยังคือเป็นจัง
คือลงไปไวแท้นะ
แม่น
โอ้ยบ่จักนำเพิ่นแหล้วบ่เข้าใจนำบอกว่าบ่ให้ไปหั้นนะก็บ่จักเพิ่นเว้าว่าบ่เคยเฮ็ดงาน
อื ม ไปฮอดแล้วบ่เลยได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮอดแล้ว
อื
ก็ฮอดมื้อ
ม
อ๋อ
เช้านี้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าอั่น
เพิ่นโทรมาบอกเด้
ไปเมื่อวานนี้
แม่นแหละตอนแลง 2 โมง
เออ
โอ
ออกไป
้
ก็คือทางเฮามานี่มื้อซืนเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยวันนี้มาตอนเมื่อวานก็บ่มีเวลามา
อุ๊ยตายแล้วลูกกะ
บ่อยู่เนาะเพิ่นก็ผู้ชายบ่ผู้หญิงนะ
อืม
ผู้ชาย
จักเดือนเนี่ย
10ได้
เออบ่ได้ขี้ดื้อเนาะ
หาก็ได้ 10 เดือน
อื
กำลังสิขี้ดื้อ
มโดยทำ
ดีกำลังไป
แม่น
น้องซันในปีหนึ่งเดือนหนึ่ง
นั่นแหละ แม่ค้ำเพิ่นเด้แม่ค้ำเพิ่นแล้วอะตูก็ไปเนี่ย
โอ
อื
เป็น้แม่ค้ำ
ม
เพิ่นบ่เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงได้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นแล้วมีแต่เพิ่นนั่นแหละเอาให้ก็เอาซอยเราอะนะ
อืมโดย
มีแต่ยามกลางคืนซื่อแมวค่ะ
อืม
เพิ่นเอาไปป้าร้านซ้ำเนาะ
แม่นแหละ
บ่คิดฮอดบ่น่ะ
คิดฮอดเฮ็ดได้เพิ่นอยากไปหาเงินเพิ่นว่า
สาเหตุจั่งใดจั่งว่าอยากไปไวไปว่าแท้
อืม
โอ้ยบ่จักนำเพิ่นเราก็เว้าว่าบ่อยากให้ไปหั้นแหละเพิ่นว่าเราอยู่เราก็บ่มีเงินใช้เพิ่นว่า
อืม เออแม่นอยู่เนาะ
ก็อยากไป นะ
ก็คือว่าอันเอื้อยขออนุญาตถามเนาะที่ว่า
เอง โดย
พ่อกับแม่เจ้านี่พ่อแม่เดี๋ยวนี้หั้นแม่น้าแม่นบ่
แม่น
แม่เจ้าแท้ๆเสียชีวิตแม่นบ่เนาะ
บ่ได้ยังบ่ได้เสียแต่ว่า
หึ ยังบ่ซะ
แม่น
เอ้า
เพิ่นอยู่ใช้ซะเดียว
ยัง
เพิ่นอยู่ไสซะแม่เจ้าน่ะ
อันเพิ่นหั้น อัน เพิ่นปะกันไปหาเงินญ้อนไปหาเงินอยู่ไทยนี่แหละ
เออ
ปะกันพ่อกับแม่ก็บ่
เอ้าข้อยยังคิดว่าแม่
อืม แม่เสียโอ
เพิ่นเสียใด้
บ่ได้เสียแต่ว่าเพิ่นไปแบบบ่รู้บ่จักทางมาว่าซั้นซะไปแต่น้อยบ่
บ่เห็นเลยบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปตั้งแต่พวกเราอายุยังน้อยน้อยได้เพิ่น
อ้าว
อืม
ไปค่ะ
บัดนี้พ่อเจ้าบ่ได้ไปนำกันบ่ซะ
ไปแล้วก็ผิดเถียงกันแบบว่าเมียหั้นลิ้นผู้บ่าวเพิ่นว่า
โอ้ย
เออ
นะแต่เราก็บ่รู้เนาะ
ที่พ่อเล่าให้ฟังเนาะ
น้อย แม่น แล้วก็เพิ่นก็มา
ก็ตามพ่อเพิ่นเล่า
อืม
ใหม่แล้วก็มาจีบว่าอย่าหอกอย่าฮ้างอิหยังกันแล้วก็
อืม
เลิกกันแล้วก็เพิ่นก็มาเอาเมียใหม่
บัดนี้เรือนชานนั่นมันยังพ่อเจ้าได้เบิดแม่นบ่
บ่แหละมันเป็นเพิ่น แต่กี้หั้นก็ พ่อแหละได้เลี้ยงลูก
อืม
แต่ง
โดย
ไปแต่งเมียแล้วเมืออยู่เรือนเมียเด้
อื
แต่งกันแล้วมาอยู่เรือนเมียแล้วก็มีแต่ของลูกหมด
ม
เพิ่นก็เพิ่นมาอยู่ซื่อซื่อเพิ่นมาก็
โดย
ป้าเพิ่นมาเลยป้าเพิ่นมาพี่
อืม
อย่าไปจับพัดลม
พัดลมได้ล่ะพัดลม
จับเพิ่นป้า
อุ๊ยๆๆเพิ่นให้
ได้
เพิ่นหาน้อง
ร้อนร้อนเด้นี่
จุดตัดลมนะ
อืมบัดนี้ก็แม่เจ้าบ่ได้ติดต่อชุมเจ้าเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่รู้จักซ้ำว่า จักสิตายจักสิยังหั้นนะว่าเพิ่น
หั้งฮู้คันว่าแม่มาก็จื่ออยู่บ่หน้าตาเลาน่ะ
อืม
จื้อ
เออ
ก็จื้อได้
ชุมเจ้ามีพี่น้องจักคนเกาะ
แม่
ห้า
อืม
หญิงสามชายสอง
โดยก็คือน้องพจนานี่ลูกหลาเนาะ
แม่น
อืมๆ
ว่าง่ายๆเอื้อยเพิ่นคันว่าทางแม่เพิ่นได้เบิ่งช่องลูกก็อยากให้ติดต่อหาทางลูกเลยเนาะ
อืมเจ้าก็อยากให้เพิ่นกลับมาบ่เนาะ
อยากหั้นแหละในใจก็อยากมาคันว่าบ่อยากมาก็สิให้ไปหาก็
เออ
ไป
ลูกไปหั้นนะว่าซั่นซะอยากไปหั้นแหละ
ไปบ่ คิดฮอดเพิ่นเนาะ
อืม
ว้ายพ่อแม่เนาะ
เออ
<laughs> ผู้เพิ่นให้กำเนิดหั้นนะคิดฮอด
บ่ตีเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
เราก็คันว่าแม่เพิ่นเห็นเนาะหรือว่าแม่เจ้าชื่อจั่งใดแม่อันเอื้อย
ชื่อสี
ชื่อซี
ชื่อนางสี
อายุเพิ่นจักปีแล้ว
บ่รู้ได้
อืม
ดอกเว้าแล้วก็น้องเพิ่นก็น้ำตาไหล
เนาะบ่ตีเพิ่น
เพราะว่าแม่เนาะ
บ่ได้เห็นแม่แต่โดนแล้ว
คือว่าได้คิดฮอดเนาะ
โดย
ทางเราก็รู้ได้ว่าแม่เพิ่นนี่
นั่นข้อยคิดว่าชีวิตข้อยหั้น
แม่น ทางใช้แม่เพิ่นนี่ก็ได้แบบว่า
ซั่นบ่น้อง แต่ซั่นก็เอื้อยขอโทษด้วยซะเด้อเพราะว่าเอื้อยก็
แม่น บ่รู้
บ่รู้เด้คิดว่าเพิ่นเสียเนาะ
แม่ แม่น
ตำใจอย่างแรงน้องบ่
แม่นก็บ่ติเพิ่นเนาะเพราะว่า
อืม
เพิ่นคิดว่าแม่เพิ่นกลับไปก็บ่รู้ทางมาหรือว่าจั่งใดเนาะคันว่าเพิ่น
หรือว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่หรือบ่มีเนาะน้องเนาะ
บางคนก็เพิ่นเว้าว่ายังอยู่ได
เพิ่นว่าบ่
เหตุผลหยังเนาะเลาจึงอยากมาหาลูกหาเต้าเนาะ
บ่เข้าใจคือกันตัวนี้
อืม เลาคือบ่อยากมาหาลูกหาเต้าเบิ่ง
ลูกหลานก็ม่องแม่งเนาะ
เป็นจั่งใด
เออ
คันเห็น
แม่น
คิดใส่ได้เราก็ได้คิดว่าตัวเองเลี้ยงลูก
กัน โดย
แม่น ก็เจ้า
อืม
ก็บางเทื่อก็เราก็จำเป็นหั้นนะว่าซั่นซะเนาะ
แม่นนำ
อืม
เราก็เว้าบ่ได้หั้นนะว่าเพิ่นอยู่กับผัวก็บางเทื่อก็เนาะ
โดย
เราก็เลาสิรู้นิสัยหั้นล่ะเลาจั่งบ่อยู่นำกันว่าซั่นซะ
เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นแม่นแหละน้องเอ้ย
แม่นแหละ
แม้เราสิว่าข้างเดียวก็บ่ได้เพราะว่า
แม่น
ทางพ่อเจ้าก็เราก็บ่รู้กกหมายสาเหตุ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ให้น้องเพิ่นฝากบอกแม่เนาะถ้าเพิ่นเห็นคลิปเนาะน้องเนาะ
แม่นแหละ คันว่าเพิ่นเห็นก็อยากให้เพิ่นติดต่อเนาะว่าซั่นซะ
อืม
น้องสาวหล้าเรานี่ตั้งแต่อายุเลา7-8 ปีได้
อืมเราจน 23เนาะ
10 ปลายปีน่ะแม่นแหละ
เจ็ด
เออ
ก็ตาย 10 ปลายปี
10ปลายปีเนาะ
13 10 10 15
ฮะ
13 15ปีแม่น15ปี
ปี แม่น15ปี
15 ปี16 ปีแล้ว
ถือว่าหลายนะ แม่นแหละ
อืมโดย
อืม
ลูกเต้าก็
บัดนี้น้องเพิ่นฮอดสาน้องอัน
สิใหญ่เบิด
หมดแล้ว
โทรหาเพิ่นได้บ่เนาะมีเฟซเพิ่นบ่
เออโทรได้อยู่ได้
เอื้อยก็อยากรู้ว่าเพิ่นคือไปไวแท้
แม่น
คุยกับเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ก็เดะ
เอออาโทรหาเพิ่นแหน่น้องหล่ายืมโทรศัพท์หน่อยลูก
เพิ่นล่ะ ยืมโทรศัพท์สาวน้อยนี่เด้อ
เราก็คิดฮอดเพิ่นเนาะมาเห็นกันครั้งแรกบัดรอบสองบัดว่าไปแล้วว่าซั่น
หลานก็แล้วลูกหลานก็
เนาะ อยากกินน้ำ
อืม
เดี๋ยวๆแม่เอาให้
นี่แหละน้องเอ้ยบ่มีไผอยากให้เป็น
แม่น
แบบนี้หั้นนะ
ว่าง่ายๆก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็ อาศัยอยู่นำเอื้อยเนาะ
นั่งให้กันเบิ่งบัดนี้
อืม อยู่
โหล
บ่ตีน้องเลยเนาะ
ก็แบบว่า
ร้อย
แต่กำลังหายอยู่
เออ เพิ่นเด้เพิ่น
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดงาน
มาเพิ่นอยาก
เอื้อย
บ่
หาเจ้าฮอดแล้วบ่นะเปิดลำโพงมึงดู
บ่ เปิดแล้วมื้อนี้
เด้อ
เร่งเสียง
เอาเว้านำเพิ่นแหน่
จับแล้วนะ
คือเฮาบ่
เสียงใดน้องล่ะไปโมงน้อง
เอาโทรเพิ่นได้ไหม
เออได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินเพิ่นว่า
ไปฮอดจักโมงน้องล่ะ เป็นจั่งใดคือว่าไปว่าน้อง เอื้อยมาว่าเจ้าว่าเจ้าสิไปไทยเอื้อยก็บ่ทันได้รู้ว่ามื้อใดซ้ำเนาะ อืม ได้เฮ็ดงานแล้วบ่หรือว่าแนวใด อืม โดยมื้ออื่นบ่
มันก็ไปแท้
อยู่ก็บ่มีเงินใช้หรือแนวใดน้อง ยังรอคอยบ่นะ
เฮ็ดเว้าดังๆแหน่เพิ่นว่าบ่ได้ยิน
เออ
เปิดลำโพงแล้วบ่
เปิดแล้วลำโพง
เปิดแล้วใดเอาโทรศัพท์เฮา
อืม
โทรศัพท์เพิ่นใช้อะนะ
บ่ส่ง อันนี้
โอ้โดยสุดแล้วแม่นอยู่
เบิดสุด
<laughs>
เพิ่นก็บอกอยากได้ยินซับ
อืม แล้วว่าเอื้อยว่ามีว่าโอ้ผู้บ่าวทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมเจ้าหั้นนะน้อง เพิ่นแต่นี่เพิ่นก็ยังบ่ได้รู้เนาะเราบ่ได้รู้ว่าน้องหาไปไทย ก็เลยว่าอ้าสิมาถามเพิ่นนี่ว่าบัดมาเพิ่นว่าไปแล้วเนาะ อีกได้จังมาซะ
ได้ยินบ่
เจ้าถามน้องเลยก็ได้
ว่า เพิ่นถามว่าเฮิงปานใดสิมา
ติดหนี้เพิ่นเท่าใดน้อง
ติดหนี้เพิ่นเท่าใดเพิ่นถาม
โอ้
เพิ่นฝากลงมาให้นี่ 2,000โอ้
เพิ่นฝากเงินให้2,000
เท่านั้นบ่เท่า2,000เนาะ อืม
2,000
เจ้าเฮ็ดงานวันหนึ่งเท่าใดซะเนาะ
เฮ็ดงานวันเท่าใดเพิ่นให้ 1,400
โอ
วันหนึ่ง 400โอ้
้ ก็อีกบ่โดนเนาะเนาะ
เจ้าน้ำ
แต่คือว่าเพิ่นเคยอยู่แล้วว่าบ่อนนี้ค่ะ
แม่นบ่เพิ่นเคยอยู่
อื มโดยๆ
เพิ่นเฮ็ดงาน
มันก็ฮักแพงกันเนาะโอเคก็ได้
เพิ่นเฮ็ดงานหยังอะ
อืม
เพิ่นว่าหยังก็ขายก๋วยเตี๋ยวบ่ลอย
อืม
ภาษาลาวขายเฝอ
อืม แม่น <laughs> ภาษาลาวขายเฟอ
วันละ 400เนาะก็ถือว่าหลายๆ
ภาษาไทย แม่นแพงอยู่ ได้หลายอยู่ ตกอยู่พี่ก็ ตกอยู่260,000เงินกีบพี่น้องเอ้ย
เออก็เฒ่าแก่ของน้องนี่ก็ไปฝากเงินมาให้ทางน้องเพิ่น2,000บ่
แม่น
แม่น เพราะทางน้องเพิ่นก็อยากไปนะอยากไปหาเงินอยู่ไทยเนาะ
อืม
แม่นแล้วอยู่ก็คือสิแหละข้าวน้ำก็แล้วสิแล้วแน่แหละหั้นนะแล้วก็จักสิไปจ้างอยู่ไสก็ว่าเพิ่นก็
อืม อืม
แม่น
มันก็อยากหมดแน่ละเด้
โดยโดย
ก็วิดหน้าเวียกก็แล้ว
ก็คือทางน้องเพิ่นนี่มีบัตรมีใบอยู่แล้วเนาะ
แม่นแหละ ยืมเงินเขาเจ้าเฮ็ดแต่กี้พู้นเดะ
ก็คือที่ฝากมา2,000นี่ฝากมาให้จ้างค่ารถไปซื่อ
แล้วเราก็ใช้เพิ่นวิ แม่
น้องเฮ็ด MOU แล้วบ่
ยังไดเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ด
กำลังเริ่มแล้วเนาะ
จักเพิ่นเว้าว่าคันไปนี่เพิ่นก็อยากให้แหละเพิ่นเว้าหั้นนะ
โดย
คันเราเฮ็ดบัตรอันนี้ไปแล้วย้านตำรวจเพิ่นเว้านะเพราะว่า
แม่น
เราอันแบบง่าย
ไปได้แต่ชั่วคราวแต่ต้องมีเฒ่าแก่ยืนยันเนาะ
แม่น ดับเดือนนี้ได้เพิ่นให้เด้อ
โดย
อ่ะนั่งลงน้องน่ะนั่งลง
นั่งลงลูก
เพิ่นให้เด้อ
นั่งลงเด้อนั่งลงเด้อ
นี่แหละแม่ลูกอ่อนโอ้ย
แม่นไปสมัครไว้เอ่ยว่าเพิ่นก็ได้
เออๆๆเจ้าเว้านำเพิ่น
โดยใช่ล่ะเปิดกล้องมึงด้วยค่ะ <laughs> เอ้ยนี่พี่น้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อตัวยังได้นี่นี่ล่ะอ่ะสาวบัว
โอ้
สบายดีเด้อน้องเด้อโดย
สบายดีน้องล่ะยังงามคือเก่า
อ้าว สบายดี FC เบิดสุคนเนาะน้องเนาะ
หายเด้อ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเพิ่นว่าเนาะ
รับซื้อขนม
โดย
เนาะ ที่เพิ่นก็ไปด้วยความจำเป็นเนาะ ในเหตุของเพิ่น
แม่ เอากล้องกับเด้บัดนี้เอาจับแน่เนาะ
เหตุผลเพิ่นเนาะ
เหลื่อมเนาะ
แม่น ก็คือทางน้องเพิ่นก็ได้ไปหาเฮ็ดเวียก เงิน2,000 <laughs> เถ้าแก่เพิ่นฝากมาให้เพิ่นว่า
โดย
น้องเอ้ย
ยิ้มแฮงงามมื้อนี้ไปฮอดโดย
ไปกรุงเทพแล้วเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อื
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็
ม ฮอดตี 5แม่นบ่โอ้โดย
อื่นก็คือมื้ออื่นผู้ใดเนาะ
อ้าวสู้ๆเด้อซะเด้อ
เริ่มทำงาน
คันแนวใดก็เฟซน้องอันเฟซเก่าเนาะน้องเนาะโอ้น้องนี่ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นโทรไปเล่นเนาะก็มีเวลาลมอยู่
ย้านเพิ่น
โอ้ยามมื้อแลงเอาเนาะจักทุ่มจะเลิกงานน้องล่ะ
หึ
บ่ได้ยินเสียงน้องเพิ่น
มีหยังบัดนี้ยินเสียงเพิ่นน่ะ
ตอนจักโมงถาม
โอ
อ๋อ
้
6โมงหา 7เข้างานได้ซะน้องหล่ะเข้างานจักโมง
โดย
บ่แม่น
โอ้
โอ
ตี 4
้ ตี 4ฮอด6โมงแลง
ก็ตื่นที่ตี 3พุ่นแหละเนาะ
เพื่อ เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ
เพื่ออาบน้ำอาบใน
อืม
โดยก็สมอยู่ดอกเงินเพิ่นก็ให้หลายอยู่เนาะน้องเนาะวันละ400ก็หลายเด้เงินบ้านเราก็แฮ่งหลายแสน
แม่น
<laughs> อ่ะสู้ๆเอาเด้อซะเด้อ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเอื้อยเป็นนำเด้อรับเอื้อยเป็นเพื่อนในล่ะ <laughs> ได้ยินบ่ล่ะ
โทรศัพท์ก็ได้ยินโทรศัพท์เพิ่นน่ะ
โทรศัพท์เพิ่นน่ะบ่
มันขาดๆคือ
โทรศัพท์บ่ดีบ่เนาะ
มันเคยตกเด้มันเคยตกแตกแล้วก็
อื ม
อืม
โดย เอาโอเคใช่เอ้ยน้องเนาะ
อ่ะบ๊ายบาย
อยากมืดๆแน่เนาะ
มันมืดพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อลูกเด้อ สบายดี โดย <laughs> อยู่ดีมีแฮง
เนาะอ่ะไปอยู่ดีแฮงอะเอื้อย
โดย
นี่
อ่าทางเพิ่นก็
มาให้เพิ่นซะเพิ่นอยากเล่นโทรศัพท์ลูกเพิ่นน่ะ
อยู่บ้านก็ บ่มีเงินค้ำใช้เนาะ
แม่น
แม่นๆเอาให้เพิ่นซะล่ะ
หาก็
เพิ่นไปก็ญ้อนว่า
เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่นำแหละเนาะ
นี่ยังบ่ได้เล่าเรื่องแม่ให้ฟังเนาะเล่าน้องเพิ่นก็ต้องให้อีกเด้
แม่น
เพิ่นแฮ่งผู้น้อยซ้ำเนาะ
โอ้ยตอนเพิ่นยังน้อยๆเพิ่นยังบ่ได้หยังได้ยัง
เออ
บ่ได้รู้จักความ
ว่าง่ายๆนะแม่บ่เคยเห็นเนาะจักสิเป็นจั่งใด
บ่จื้อบ่จักเนาะ
เห็นเขาจื้อดอกเพราะว่ายังน้อยแรง
บ่จื้อ 7-8 ปีอยู่เด้
แม่นยังบ่จื่ออยู่
ลืมมันก็ลืมแล้วว่าพื้นเราจื้ออยู่
อื
ว่า
ม
ใหญ่มามันก็ลืม
ง่ายๆนี่คือเอื้อยนี่เป็นหลักทั้งพ่อทั้งแม่ให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะว่าง่ายๆก็เนาะ
บัดเดี๋ยวนี้พ่อนี่ก็มีเมียใหม่เนาะ แล้วเป็นแนวใดซะเนาะครอบครัวอันแม่เฮากับแม่อะนะ
ตอนนี้
แบบซึมใจนะแม่นะแม่ว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนาะเว้าง่ายๆซะ
สับตัวละครเลย
บ่ แบบนั้นบ่เออ
บัดละดีนั่นแหละเพิ่นว่า
เออ
ให้ก็ให้
โดย ก็ฮักแล้วเนาะว่าแม่ พ่อฮักแม่ก็
จักข้อยก็บ่เข้าใจเจ้า
จักสิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็บ่เข้าใจเจ้าจักว่าเจ้าสิเว้าจั่งใด
ก็สิเว้าว่า
ฮักพ่อสร้างฮักแม่สร้างลูกบ่
เพิ่น ก็สิว่าเพิ่นฮักพ่อเฮาเฮาก็ต้องเพิ่นสิประมาณนี้นะเนาะเนาะ
ได้เป็นเพิ่นก็อยากได้ให้อยู่เพิ่นคนละหลัง
เนาะน้ำกินเพิ่นน่ะ
อยู่คนละหลังบ่
เราก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นเด้
เออ เออ
ก็คือทาง
แล้วเพื่อนก็ยังมาอยู่เด้
โอ้เฮือน
ยังออกมาอยู่
อันนี้เฮือนเจ้าเองเนาะ
แม่
อืม บ่ได้แล้วได้พี่น้องเฮือนไปน้องพจนากันเนาะ
แม่นนะเฮือนเพิ่นก็ยังบ่แล้ว
โอ้เฮ็ดเองบ่หรือว่าจ้างสร้างเนาะ
มัน
อือ
เว้าจ้างเขาแน่ก็เองแน่หั้นนะเรือนก็
โอ้
เด้
เป็นหยังเด้บาดนี้
ไปไป
ตกแรกคือสิก่อขึ้นให้ได้บ่บัด
แม่นแหละ พาผู้แลเพิ่นไปหาเงินนี่แหละก็เพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าก็บอกเพิ่นนั่นแหละแม่นแหละ
โอ้น้องนี่บ่ อืม
ขอเพิ่นนั่นแหละ
อืม
มาเฮ็ดช่วยกันว่า
เจ้านี่ก็สาวเพิ่นเอื้อยแม่เนาะเป็นเสาหลักเนาะ
บ่มีเงินขอนำเราหั้นนะ
ฮอดแล้วเนาะกินฮอดนอกแล้วเนาะไปแนวนี้ก็เนาะ
แม่นแหละก็คิดอันใดว่าเพิ่นไปก็ไปอยู่นำกัน
มีน้องจักคน
หาได้
ถ้าบ่เพิ่นก็ถามอีกเนาะเทื่อสอง
เออชอบ
บ่แล้วเทื่อก็ลืมเด้เนาะ
ลืมแม่น
เพราะว่าก็ลืม
คือว่าพ่อเดียวแม่เดียวแล้วน้องเนาะ
เมียใหม่
เออ
ลูก ติดเมียก็ลูกติดเมียก็สี่
โอ้มาอยู่พี่เบิดบ่เนาะ
มาอยู่นี่สอง
โอ้
ลูกเมียเพิ่นน่ะ อันกับพ่อเราอีกอยู่นำกันหั้นก็มีผู้หนึ่ง
อืม
อืมเจ้า
ผู้นี้ลูกเมียลูกผัว
คันมารวมกันแล้วก็หลายเด้นี่เนาะ
เป็นเก้า
เก้า
เก้า
อืม
เอาอยู่นำกันก็พอดีเป็น10ซะ
โอ้
ลูกผัวนั่นลูกเมียนั่นสี่
อยู่
โดย
แล้วอยู่นำกันอีกผู้หนึ่งเป็น10เกือบโลเนาะ
นำกันอีกหนึ่ง
ลูกเป็นโล
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่กินอยู่บ่แต่ละปี
ก็ปีนี้เราปีกายเราเฮ็ดนาเขาเจ้าค่ะเช้าเฮ็ดได
โอ
เราเช้าเฮ็ดเขานาเราเองหั้นน้อยเดียวบ่ได้หลาย
้ โอ้
เฮ็ดได้ปีกายนี่มันได้เท่าใด30ของเขาตัวเองหั้นนะ30สอบ เพิ่นเช้าเฮ็ดนาเขา
อืม
อืม
เราก็บ่ได้เฮ็ดนำกันกับเพิ่นอีกเดะ
โดยโดย
เฮ็ดนา เราก็เช่าต่างหากปีกายเราได้60
โดย
เฮ็ดนาเขาราคาเขาเอานา15สอบ
อืม
เหลือหั้นก็กิน
โดย
แต่ตอนนี้ก็ ซื้อกินบ่บ่เฮ็ดเฮ็ด
แล้วปีนี้เรา
ก็บ่พ้อน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้ซะก็
เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเพราะว่าเพิ่นไปอยู่หั้นน่ะจักปีน้องล่ะ
ไปแล้ว เพิ่นไปอยู่นำวัดนั่นนะบ่ได้เฮิงเพิ่นไปค่ะ
โอ้
แล้วเพิ่นก็มาแล้วมาบัดเอื้อยเด้แล้วก็มา
อื ม
ตอนเราได้น้อย
โดย
บ่ได้
แล้วก็บ่ให้เลยบ่
บ่
โอ้ถือว่าเฒ่าแก่นี่เด้เนาะเพิ่นยังส่งเงินมาให้เนาะ
เพิ่นก็คิดเห็นครอบว่าบ่มีสองมาก็
อืมๆแม่น
คนเราก็คนสัตย์ซื่อแน่
คนเก่าคนแน่
แม่น
เดะล่ะ
คนเก่า
เว้าว่าไปก็ไปว่าบ่ไปก็คือบ่
เออเพิ่นน่ะไดแม่นๆดีแล้วสัตย์ซื่อซื่อสัตย์พี่น้องเอ้ย
หั้นนะ
ความเนาะ
แม่น อืมมาบ่มีของตอบ
บ่มีของฝากของต้อนโอ้ยสาวบุญ
บ่มีของกอดโอ้ยสาวบุญตาก็
โอ้ย
เป็นตาย้านแท้เดะ
เด้ มีแต่บ่มีของกอดเพิ่นว่า
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วนไปเด้อซะเนาะ
โอ้ให้เพิ่
แม่พี่น้อง
นอยู่เนาะ
จังบ่เครียด
แม่น
เมื่อกี้เพิ่นก็
เออ
เพิ่นให้เฮาก็เว้าให้หัว
แม่น
เนาะ โดยสู้ๆน้องล่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะโดย บ่มีไผเป็นดอกเนาะมันเกิดไปแล้วล่ะแม่
อดเอาเนาะคิดฮอดอดเอาเพราะว่ากูก็ บ่มีไผส่งให้แหละเนาะ
บ่มี แม่น
ก็ต้องไปดิ้นรนหาเอาเองเรา
แม่น
แม่น
บ่ไปเพิ่นสิว่าเพิ่นหมู่ได้
คือสิไปนี่ก็ยากลูกนี่ก็
ๆโดย
นี่
ให้น้อง บ่
อืม
ไปเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็สิเอาบ่ได้ตามพู้นเด้ลูก
เป็นหยัง
สามบ่
สามใด
ใช่น่ะ
ไปลิ้นชายใหญ่
เอ อ
โอ้ยคันเพิ่นอยู่แล้วเว้าเป็น
พอเด้อบัดนี้เด้อ
ตัดสายออกแล้ว
ตัดเลย
บ่ไหว
เลี้ยงด้วยเงินเนาะ
แม่นเลย บ่ได้ใครแน่กินนมอันนั้น
เพิ่นน่ะบ่
กินนมตัวเองกินนมแม่เอง้
โอ
คันกินนมอันนั้นให้
โดย
แม่น
ช่วงนี้หั้นแต่แพมเพิร์สก็ยังพอแรง
ซื้อแต่แพมเพิร์สแหละ
เนาะโอ้ยจ้ะ
อืมๆอ่ะน้องล่ะเอาเงินไปซื้อขนมซะ มาเอานะแม่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดเด้
ป้ามื้อนี้เป็นจั่งใดคือว่าหรือว่าอยากร้ายบ่อารมณ์บ่ดีบ่น้อมื้อนี้
บ่ได้กินขนมมื้อนี้อ้าว
บ่ได้กินขนมแล้วบ่เอาเงินนำป้านี่มาเอาไหมลูก
เออ ให้ชินจังเอาเด้อ
เอาเอาน้องเอาบ่จังเอาบ่ จังเอาบ่
แน่ชินจัง
ถูย่างเอา
เจ้าหยังลูกเว้าก่อนเด้อเจ้าหยังลูก
จะซื้อเจ้านะ
เจ้าชื่อหยังลูก
บ่ซื้อเจ้าแล้วซื้อหยังบอก
ชื่อ
ลิชา จะซื้อหยังลิชาบอก
น้องลิซ่าบ่
ชื่อเอื้อยจักชื่อเอื้อยบ่จัก
เอ้ยซื้อหยังซื้อลิชาบอกเพิ่นได้ไหม
อ๋อน้องลิซ่า
โอ้
โอ้เอาเงินซื้อขนมจ้ะ ได้ใดก็ลูก
ขอบใจ
อ๋อขอบมุกขอบใจเพิ่นเว้า
ขอบใจ อ้าวใครซะเอาบ่นี่เอาบ่ เอาบ่
เอาไหมลูก
เฮ้ย เอาบ่
เอาไหม
บ่เงินนี่
โพดให้หลายโพด
หรือว่า
ให้น้องบ่จ้าเอาใบเดียวก็ได้
ให้น้องบ่ ให้น้องบ่
บ่ หรือว่าสิเปลี่ยนเอาเอาตัวใดเพิ่นเลือก
เพิ่นเลือกเอาเลย
แม่ให้เพิ่นเลือกเขาสิให้เพิ่นเลือกเด้อ
เออเพิ่นสิได้
ว่าเพิ่นสิเอาใบใด เอาเลือก
ลิซ่านี่
มีสามใบ นี่สิเอาใบใด
เอาใบใดเลือกโอ้
ใบใด
ใบนี้
อยากได้ใบใดก็ ชี้ใหม่
สิ
โอ้ใบกะเพนี่
อ่ะหยิบเอาเลยสิหยิบเอา
อ่ะจับเบิ่งจับเอาใบใด
หยิบจับเอาอยากได้ใบจับ โอ
บ่เห็นคัก้บ่
ย
ลงต่ำๆมื้อนี้
นี่โอ้อยากได้ใบนั้น
เอาอีกบ่นี่นี่นี่
เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาอ่ะนี่ลูกนี่อ่ะเอาไปเบิดเลย
อันนี้ลูกของชาว
เอาไปเบิดเลยโดยอ่ะเอาไปเบิดเลยเนาะ เพิ่นอยากได้ใบกะเพ
อื
เอาอีกบ่นี่นี่
ม
เอาบ่ของสาบัวนี่
ขนมได้นี่
เอาบ่บัว
บ่เอาบ่เอาก็บอก
เอามาเอาใส่มา
จาวก่อนนะ
ถูเอาก่อนลูกป้าโทรศัพท์ก่อนดีบ่
ถูกเอาก่อนเร็ว
จ้าแล้ว
แล้ว ถูงามๆ
โอ้ย
โดยเว้าเป็นได
เพิ่นแปลกตาเพราะว่าเงินเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้
แม่น แม่น ไปพวกได้เงินไป 500ว่าซั่นว่ะ
ตักกระเป๋า
ใส่กระเป๋าไว้ลูก
ใบอัน
ใส่กระเป๋าไว้
เงินคือกันหันอ้ายหันฮู้เพิ่นให้ใบหยังก็เอา
อืม
อันนี้ก็เห็นใบนี้ก็อยู่ในกระตกกระตาเอาไปสิก็เอาไปซื้อ ว้ายเงินเจ้าบ่พอแล้วก็คืนมา
โน
โอ้ยว่า
จักปีก็
บ่จัก
2 ปีปลาย
เออ
หากว่าเป็นว่า
โดยรู้เรื่องบ่ได้เนาะ
เนาะ
ไม่ได้อยู่แต่นำสะโลสะลอย
เอ้าหันมาให้ป้าเบิ่งได้ไหม
ได้เงินแล้ว
ได้เงินหลายไปลูก
เป๋าบ่นะฮะ ขอบใจเพิ่นแหน่
กระเป๋าแล้ว
ขอบใจเด้อเพิ่นว่า
โดย
ก็จะให้เจ้าขนมกินเด้อล่ะเด้อ อ้าปีมาหาข้อยคือเก่าแล้วบัดนี้เงินก็
โอ้ยในรถตลาดมากอะ
อื
แม่นอยู่เนาะ
ม
ติดหนี้มื้อนั้นก็
นั่นแหละก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ
9,000หากก็ใช้เพิ่นวิทย์โอ้ย
เบิ่งน้องเบิ่งแหละน้องหล่าเอ้ยเฮ็ด
แม่น
เจ้าก็ส่ำแม่แหละเนาะ
แม่น
มาฟังเรื่องราวของเพิ่นบัดแหน่ตาก็สิไหลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่แรกทางเฮา
เศร้า
ทางเราก็บ่รู้เนาะว่า
ก็ว่า บ่รู้เสียชีวิตแล้วพ่อมีเมียใหม่สิ
แม่น
บ่ได้หยัง
อืม
เพิ่นยังบ่ได้นั่น
ก็ถ้าเพิ่นเห็นในคลิปเรานี่ก็เพิ่นให้เพิ่นติดต่อมาทาง
โดย แม่น
เนาะ
แม่
กลับคืนมาหา
แม่น
ต่อว่าแล้ว
ลูก
แม่น
สิทุกข์หรือยากก็อย่าเนาะจั่งใดเพิ่นเป็นแม่เรา
เออเพิ่นเอาผัวหมอกผัวใหม่ก็เอาก็เอาเนาะสิ
โดย
มาเพิ่นก็หั้นนะให้ติดต่อมาหา
แม่นๆ
ຮູ້ຈັກວ່າຈັກເປັນຈັກຫຍັງເນາະ ວ່າເພິ່ນຕາຍຈັກຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຫັ້ນນະ.
ข่าวเลยเนาะ
แม่นแหละ
น้องเพิ่นก็บ่ได้ส่งบ่เนาะ
บ่ได้ แต่เพิ่นเองตายก็เพิ่นก็ยังบ่รู้จัก
โอ้ แสดงนึกว่าละ
ลางเทื่อย้านลาวบ่ฮู้หยังเลย
ให้เจ้า เอ้ย ถามเจ้าว่า เจ้าสิคิดว่าแม่เจ้ายังมีชีวิตบ่ หรือว่าบ่มี
ความซื่อสัตย์ของเฮานี่ว่า
แม่น
ยังได้เฮาอะ
เจ้าว่าเนาะ
แม่น เพิ่นก็บ่หยังหั้นนะ เพิ่นก็ว่าเฒ่าแน่ก็ยังว่าคนยังบ่ทันได้เฒ่า
ประมาณเท่าใดอายุเพิ่น
ได้ประมาณ 40 ปลาย 45 นี่ 45 40 นี่
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่น
ยังบ่ได้เฒ่า
แม่นความเพิ่นเด้อ
เนาะ
ตายอยู่บ่ตาย
เนาะ
โดย
นอกจากว่า แต่ว่าทราบว่าเฮานะ โดย บ่อยากมาเบื่อ คำว่าเบื่อผู้หญิงนี่เนาะ
แม่น
ว่าเพิ่น
ความอดทนเนาะ
ผัวนี่ก็คิดใส่ป้าว่าคือลูกหาเฮ็ดได้ ความว่าเฮาบ่อยากอยู่นำผัวแล้วก็ตัดสินใจ
ถ้ามาเห็นลูกก็ต้องเห็นผัว
แม่น
ก็สิประมาณนั้นก็มีเนาะ
ปะซะว่าบ่มานะ คบเฮา
โดย โดย โดย
แล้วก็อยากมา
คิดฮอดก็อดเอาลูกอีกเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าเป็นเฮาไปนี่ ระหว่างลูกกับผัวนี่ เฮาก็ต้องเลือกเนาะ คันคือเฮา
แม่นแหละ
ได้ข่อยเนาะ
ผัวนี่ว่าเพิ่นไปยังมีสิทธิ์เอาใหม่ได้
แม่น
ลูกนี่ว่าเพิ่นปะไปอาจจะเอาใหม่ได้อยู่ดอก เฮาก็สินับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่เนาะ
ตั้งแต่พอสิได้กินแฮง
แม่น
จนใหญ่หมดเลย
ก็อย่าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีความคิดของเพิ่น ก็อย่า เฮาก็
เฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็มี
นี่แหละจังได้เกิด โอ้ย จะว่า
แม่น
เพิ่นมี บ่ได้ให้ลูกนี่ซะ
บ่
แม่นแล้วเนาะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ เพิ่นให้ลูกเลี้ยง
เออ เอา โอเคเด้อ เด้อ ทางเอื้อยก็สิได้เมือบัด มาก็บ่พ้อน้อง เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นไปเด้อ
แม่น
มีแต่สู้ๆ โอ้ย เอา สำบายดีเด้อเนาะ
สบายดี